หิว
รีวิวเครื่องไฟเอกซาวจังหวัดอุตรดิตถ์
เรายกให้ขอทานหมดนะ เราจะหิวนะครับ
ดียังไงไปดู
ดังนั้นเขาให้แบก
โอ้ยอย่างจ้าบกันเลยทีเดียว
นั้นหรือแบกข้าวนั้นเอามาทานเสียก่อน จ้ะจ้ะ
คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
จิตมาแต่ไกลตั้งใจมาตั้งแต่บ้าน
พี่เอกเจ้าของเครื่องไฟแม่อย่างหล่อจ้าบจัด
เสียค่ารถค่าน้ำมัน สะพานฝั่งทางโน้
ซับเบสสิบสองใบใช้ของไอบ้าดอกยี่สิบสี่นิ้วโอ้โห
น เออ ก็ขออนุโมทนาบุญกับโชเฟอร์รูปหล่อเมียงามทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถปิกอัพรถเก๋งวอลโว่อีซูซูคูโบต้าไทยแลนด์อีแตนมอเตอร์ไซค์จักรยาน
หูนี่แบบ สะเทือน
ที่อยู่ในบริเวณวัดวังวนทุกคัน ช่วยขยับเขยื้อนแอบนะครับ ถ้าท่านจะเอาไว้ในวัดก็เอาไปยัดไว้ใต้ศาลา เออจักรยานมอเตอร์ไซค์ของท่านนะครับ ให้บริ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ
เสียงกลางแหลม แปดใบใช้ของเอ
รถทุกคันที่จอดบริเวณวัดวังวน
ทีปราจีนบุรีแม่ ดังสุดยอด
ทำภารกิจเสร็จแล้วนะ โชเฟอร์รูปหล่อเมียงามทุกท่าน ให้นำรถไปจอดบริเวณด้านนอกวัดได้แล้วจ้า ขอบคุณครับ
Power ใช้ของ ดับเบิลยู เอ็ม กับประดิษฐ์เจริญแม่อย่างเท่เลยทีเดียว
ขอบพระคุณนะครับ โชเฟอร์ ไอ้ต้อง
คอร์สใช้ของประดิษฐ์เจริญแม่อย่างเท่
ไปประจำ เดี๋ยวมีคนเอาไปคล้องคอหลวงปู่เลย มามะมามา อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเลอเรอนะ เดียวกันละจ้ะ
ปลีก็ใช้ของประดิษฐ์เจริญคือกัน
ยี่สิบบาทก็ได้เหมือนกันร้อยหนึ่งก็ได้เหมือนกันจ้ะ
แม่อย่างเท่ จับจัด
เออ หยิบไปได้ก่อนจะทำบุญให้แลกไว้ก่อนก่อนจะทำนะจ๊ะ เออมีแบงค์ร้อยหย่อนแล้วไม่ทอนนะ แต่ถ้าจะจะทำยี่สิบก็เอาแบงค์ร้อยมาแลกซะก่อน แลกเสร็จแล้วก็ขย่อนแบงค์ยี่ สร้าง จะห้าบาทสิบบาทร้อยบาทยี่สิบบาทเท่าไหร่ก็ได้จ้า เออเท่าไหร่ก็ได้ ทำบุญไม่ได้กะไม่ได้เกณฑ์ ทำบุญไม่ได้ตั้งราคา บุญจะเกิดขึ้นได้เพราะศรัทธา ศรัทธาเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะครับ ศรัทธาหนึ่งบาทก็ใส่หนึ่งบาทศรัทธายี่สิบก็ใส่ยี่สิบศรัทธาหนึ่งพันก็ใส่หนึ่งพัน ตั้งจิตอธิษฐานว่าทรัพย์ของข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธขอบูชาพระธรรมขอบูชาพระสงฆ์ บุญนั้นจงพลันสำเร็จกับตัวของพระของข้าพเจ้า
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู